สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เป็นเศร้า เต้มงคลกิตติ์เป็นเศร้า กกตบอกว่ายได้ แต่รับบริจาคไม่ได้ เป็นเศร้า สสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หลังประกาศเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หลังเห็นโตโน่ทำโครงการ One Man and the River ประสบความสำเร็จ ได้ยอดเงินบริจาคเกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาท ล่าสุด กกตส่งจดหมายแจ้ง จะไหว้ก็ได้ แต่ต้องไม่ขัดพรบ และเปิดรับบริจาคไม่ได้ ถ้าทำจะถูกร้องเรียนจนหลุดตำแหน่งได้ ซึ่งสสเต้มงคลกิตติ์ได้โพสต์ถึงโครงการที่โตโน่ทำว่า เงินบริจาคโตโน่กำลังพุ่ง ขอให้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เหลือจากโรงพยาบาล แบ่งให้ประชาชนตกทุกข์ อดข้าว ให้อาหารปรุงสุกให้ประชาชนน้ำท่วมถึง สิบ วัน สามมื้อ สอง ล้านคน สู้ๆ เอาใจพี่ไปเลย และยังบอกอีกว่าผมอยากว่ายน้ำใจจะขาด ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปกับเก้ารอบ หาเงินช่วยประชาชน ซื้อข้าวปรุงสุก ทุกจังหวัดน้ำท่วม เงินรัฐบาลช่วยไม่พอ ติดกฎหมาย กกตห้ามทำ ไม่ติดผมทำแล้ว ถึงขั้นซ้อมท่าลงน้ำรอไว้แล้วด้วย จนแท็กภรัณยูถึงกับทนไม่ได้ ต้องแวะเข้ามาคอมเมนต์ถึงสสเต้ด้วยว่า พี่เอาจริงเหรอ พร้อมเก็บเลยนะ ล่าสุดกกตได้ตอบกลับสสเต้แล้ว ถึงข้อกฎหมายต่างๆว่า ถ้าจะไหว้ก็สามารถไหว้ได้ แต่ต้องไม่ขัดพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้ง และไม่สามารถเปิดรับบริจาคจากกิจกรรมดังกล่าวได้ หากมีก็อาจจะถูกร้องเรียน คัดค้านการเลือกตั้ง และอาจจะหลุดจากตำแหน่งสสได้เลย งานนี้พี่เต้พระรามเจ็ดเลยเป็นเศร้าเลยจ้า อุตส่าห์ฟิตซ้อมมาตั้งนาน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ